โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองครับตูน โอ พี ยู บี โอ พี เอ็กซ์ ดี นะครับเอ้ยตูนเดอะเลนโมแมนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา cast เกม Dead by Daylight Mobile นะครับ หรือไม่ก็จะมารีวิวเกมนี้ก็ได้ โอเคครับ ถ้าใคร ถ้าใครอยากลองเล่นแล้วก็ไปดูกันเลยครับ แต่ขอแป๊บนึงครับ เสื้อกูนี่ไม่เหมาะเลย เสื้อผมนี่เสื้อผมนี่ไม่เหมาะเลย ไม่เท่เลยว่ะ ว่าเป็นเสื้อสีนี้หว่าเนี่ยแหละ หน้าก็ปกติแล้ว หน้าเออปกติเนี่ยว่าส่วนเทป perk ของเราผมก็จะเอา Die Hard นะครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็ perk ไอ้นี่ครับ perk ที่เก็บ stack ครับ แล้วก็ perk มันจะให้สัญญาณเตือนว่าฮัน จะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ perk ตาดำนั่นเองครับ จะมีจะมีแค่นี้ส่วนอุปกรณ์ผมก็จะไม่เอาไปนะครับ เส้นวายอะไรไม่เอาไปครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ รอห้องสแปมนะครับ ถ้าใครรอไม่ได้ก็ข้ามไปได้นะครับ โอเค มา มาแล้วครับ เกมนี้ก็เล่นก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงแค่เราต้องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ ปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับ แล้วก็ไปตรงประตูทางออกนะครับ เพื่อเปิดประตูนะครับ และส่วนและเอาชีวิตรอดจากไอ้ไอ้ฆาตกรนะครับ หรือ killer นั่นเอง ส่วนฆาตกรหรือ killer ครับ ก็ต้องไล่ฆ่า พวก survivor ทั้งสี่คนให้ ให้หมดนะครับ ไม่ก็สามคนนะครับ เพื่อให้เขาเป็นผู้ชนะ ส่วนถ้าฆ่าได้สองคนก็จะเป็นเสมอนั่นเองครับ ส่วนถ้าฆ่าได้หนึ่งคนก็จะ หรือฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย ก็จะแพ้นะครับ ครับมานี้ โอเค ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ ผมจะอธิบายแค่นี้ โอเค ก็อย่าลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผม จะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นสี่สามเก้าเก้านะครับ ให้ทุกคนไปลองโหลดกันนะ สนุกมากเลย ไม่ก็แท็บแท็บนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แค่สองนี้ ให้ทุกคนไปพิมพ์นะครับ โอเค มาครับ เกิดที่ ฟาร์มโควิดนะครับ ของฮิลบิลลี่นั่นเอง ทางทรมาน โอเคครับมันเจอเพื่อนแล้วนะ โอ้ก็กระตุกนิดน้อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ เจอเมกโทมัสมั้ง โทเทมไฟครับท่านผู้ชม แสดงว่าเขาเอาตาแดงแม่ตาตาแดงแดงตาแดงมาแน่นอนเลยครับ ผมจะปั่นเครื่องในทุ่งหญ้านะครับ ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ ทุ่งข้าวโพด เป็นที่จูศพที่ดีมากนะครับ ศพก็ได้ เออถ้าคนไม่รู้ครับ เดบายมือถือมีภาษาไทยแล้ว ผมวิธีกดใช้ Die Hard นะครับ ก็คือต้องกดไปที่รูป perk นะครับ ยังมีใครมาปั่นผมช่วยกับผมเลยนะ ฆาตกรยังไม่ฟันใครครับตอนนี้ ยังนิ่งๆอยู่เอาฟันไปแล้วครับ โอเค ปั่นเลยเพื่อนเอ๋ย ไหนเพื่อนมึงไว้ซาด ผมว่ามันไม่ได้ผ่อนไฟอ่ะผมว่ามันแค่แค่หารูหนูไอ้เหี้ย <laughs> ดูดิมันปั่นไฟยังไงวะ อยากรู้จริง แต่ก็คนทำเป็นอาจจะทำเป็นนะแต่ นานล้มแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ใช่ไหมเสียงอย่างเงี้ย อุ้ยครบเป๊ะโอเคเดี๋ยวไปช่วยก่อนใครอ่ะ ตัวอะไรเฮ้ย ผมมีตาดำนะผมเลยมองเห็น ตัวอะไรวะน่ะ ต้องไปดูใกล้ๆนะครับ จะรู้โอเคผมไม่มอง ใครแท็ปเปอร์เหรอ แท็ปเปอร์ครับ แท็ปเปอร์นะครับ เป็นนี่นะกวางกับดัก มันจะฟันทำไมวะมันไส้เหรอ ไม่รู้ผมจะช่วยได้หรือเปล่านะ ยังไงเอายังไงอะ แล้วยังไง เดี๋ยวนี้เน็ตกูยังไงเนี่ย จะช่วยเขายังไงวะ กูจิตแม่สัตว์ ด่าเลยเพื่อนไปเลย อย่างนั้นก็ช่วยเพื่อนได้วะ เนี่ย ไม่ใช่หรอครับผมจะเอาเอาสแต็ก จะเอาแต้ม <laughs> จะเอาแต้ม โอ้ยดิ้นดิ้นหลุดดิ้นหลุดดิ้นหลุดไม่หลุดว่ะ เขาเฝ้าจ่าเลยเนี่ย เขาไม่ไปไหนเลยวะ แล้วตีกูซ้ำทำไมยังไม่ได้จุกหาหิวเลย ไม่มีใครมาช่วยผมแน่เชื่อผมเลย ปั่นไฟให้คิวกันมึงอ่ะ นี่แล้ว ลองดิ้นนี้ไหมครับ ไม่น่าจะมีใครมาช่วยสำหรับผม เพื่อนไม่เฝ้า ผมมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เม็กไม่เม็กไม่เฝ้ามันไม่เฝ้าเม็ก มันมาแล้ว มันมาแล้ว เชี่ยยัดแม่ไอสัตว์ขัวขัวยัดแม่ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายแล้ว ต้อง ไปดีกว่า หรือเขาไล่คนอื่นอยู่โอเคดีมากครับ ผมหากล่องแล้วกัน นะครับทุกคนมองใน perk ไอ้นี่ครับ perk เทียบ stack นะมันจะมีสอง stack อยู่ มันจะสามารถเพิ่มแต้มผมได้นะครับเต็มสุดเต็มสุดก็คือสาม stack โอ้ โอ้กล่องพยาบาล สวยครับ เกมนี้มีอะไรหลายอย่างนะครับ มันเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆเลยนะสำหรับคน ขายเหงานะ แม่งจุกทีเนี่ยโหสนุกทั้งคืน แต่ตัวละครแม่งมีอย่างน้อยครับตัวละครก็น้อยครับก็เยอะพอสมควรเลย แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครครับมันเกี่ยวกับ perk นะ มันเกี่ยวกับ skin ด้วย <laughs> อุ้ยเขาไม่เอาเขาไม่อุ้มอ่ะเขาไม่อุ้มอ่ะ โอ้โหไม่กูแล้วทำไมมึงไม่อุ้มไอ้เหี้ยยัดแม่ไอ้สัตว์หัวควายยัดแม่เจ็ดสิบสอง ไม่ได้เจ็ดสิบสองเลยสองกระแส เจ็ดสิบสอง งงวิ่งเข้าป่ากระโพดวิ่งมาป่ากระโพดวิ่งมาป่ากระโพดเอา เอา เอา สงสัยร้อนจัด มาปั่นไฟกัน ปั่นไฟครับผม เขาไม่เฝ้าเหรอเขาไม่อุ้มอ่ะ สงสัยเนี่ยทำไมเขาไม่อุ้ม เพื่อนหิวไหม เออว่ะเขาไม่อุ้มนี่กูเสร็จกูเนี่ยเขาเสร็จกูเนี่ยเขาไม่อุ้มเนี่ย แล้วแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย กล่องไปเพื่อนไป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  ผมเป็นสายช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือก็จะได้แต้มเยอะครับมันจะได้นี่ได้นะ เอาไม่ไปปั่นตรงนู้นดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับไว้เพื่อนเอาชีวิตรอดได้ มีใครมาปั่นกับกูเลยวะ ว่าตรงนี้มีการกระทืบเพื่อนนะ มันมาครับ ฮันอยู่ฝั่งนู้นนะเนี่ยฆาตกรอยู่ฝั่งนู้นนะ ต้องรีบปั่นไฟกันแล้วจะมามันจะมาฝั่งไหน โอ้กูเห็นแล้วมาเอียดไว้ก่อนเลย มีการมากระทืบเพื่อนนะมันไม่รู้ไอ้สัตว์ มันรู้ไอ้เหี้ยมันรู้ไอ้สัตว์ ผมใช้ค่ากราฟิกระดับต่ำนะครับ เพื่อให้การเล่นมันเสถียรนะครับจะได้คนไม่แหลกกัน ผมไปห้องวีครับ ไปแล้วครับ แต่เพื่อนทำเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับ แม่นหน่อยเพื่อน เกมนี้ก็ถือว่ากด skill check แบบง่ายๆครับ ไม่ง่ายง่ายง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับไม่ง่ายก็แล้วก็ไม่ยากเกินไป คือกลางๆเลยครับ มาหุ้ยเครื่องปั่นไฟเร็วเว้ยโอเคครับฆาตกรอยู่นะ ผมมี perk ตาดำในนี้ผมก็เลยมองเห็นเขา ไม่มีใครปั่นกูเหรอ กูปั่นคนเดียวเหงาๆเนี่ย อาจจะมีทางหน้านะครับที่ผมจะเล่นเป็นฆาตกรให้ดูนะครับ เป็น The Trapper นั่นเองเอาเพื่อนมาดีเพื่อน The White เอา The White บังไฟสิ โอเค ผมว่าน่าจะได้สักหนึ่งเครื่องครับ ทานจะไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ แต่ต้องอย่าประมาทครับเกมนี้ประมาทไม่ได้นะเกมนี้ประมาททีมีติดตายได้เลย ติดแล้วครับหนึ่งเครื่อง ไป หาที่ปั่นดีกว่าเอ้ยเครื่องปั่นต่อดีกว่าประตูอยู่นี่โอเค คิดหาแล้วจะเอาไงอยู่เนี่ยผมไม่มี perk มองประตูอะ perk มองประตูคืออะไรครับ perk มองประตูคืออะไรมันจะเป็น perk ของ ของใครวะที่มันอยู่ใน เนี่ย ในเนี่ย จะบอกอธิบายไงเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่อง เฟรดดี้คูเกอร์ครับนั่นแหละเป็น perk ของผู้ชายพระเอกอะพระเอกเฟรดดี้คูเกอร์นั่นแหละถ้าใครเคยดู เขาชื่ออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ ผมเป็นคนไม่ได้เล่น Dead by ผมไม่ได้เล่น Dead by นะถ้ากูเดินผ่านมาได้ยังไงมึงกูอยากรู้สิ ชิวไปมันชิวจัดเลยเนาะหันไม่ไปไหนกันไม่รู้ มึงมึงนี่ชิวจัดจน ไม่น่าพูดเลย มาแต่มันแต่มันจะมาฝั่งไหนสิ ผมอยากเจอไอ้เหี้ยอยากเจอเพื่อน อยากเจอครับอยากจู๊อะเอา เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่ ฮัลโหล ไปมีดีนะมึง พี่ควยนี่เอ้ามึงไปตีเพื่อนครับ เพื่อนเพื่อนต้องการเฟยเปล่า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  เพื่อนเพื่อนจุเพื่อนจุจุเพื่อนจุใจเพื่อนไม่ได้ขี่ควายชนตู้ ผมไม่ได้ค่อยใส่เอฟเฟกต์นะครับผมเพราะมันน่ารำคาญแล้วนี่ แต่ก็จะใส่บ้างเป็นบางครั้งบางคราวครับเพื่อให้มันคลิปมันสนุก ซึ่งกูไม่มีที่ถอนเสาปั้นเธอสิครับแบบนี้ นั่นเราช่วยได้ไหม ผมขอสองเพื่อน อ้าว เฮ้ย ถ้ามึงเหวอไหมมึงเหวอมันเพื่อน ยินไหม เฮ้ย เฮียกูนึกว่าเหวอครับ นี่มึงก็ไม่ดิ้นไอ้ควย กูแม่งตีกูได้อีกแล้วใช่แม่ไอ้สัตว์ ไม่น่าจะช่วยได้เลยผมอะ กูวิ่งไปฉายโง่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแม่ไอ้สัตว์อุ้ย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 แม่ อุ้ย มันความมันเริ่มร้อนนะครับมันเริ่มร้อนมันเริ่มร้อนไม่ ไม่ กูก็มีสเต็ปของกูเองอะทำไมไอ้เหี้ยจะแม่ควาย ไม่มีสเต็ปตัวทำไมไอ้แม่โง่ไอ้ควาย เพื่อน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 รอก่อนรอก่อน เป็นคำหยาบเล็กน้อยนะครับปัดกลาง no come on dude มึงเปิดโอ้โหเปิดสูง มันโห มาเปิดฝั่งนี้ครับ น่าจะอาจแค่หนึ่งตานะครับ ไม่เปิดประตูเร็วว่ะ โอ้ ไม่ เขาตายแล้ว สวัสดีเพื่อน <laughs> เดี๋ยวขอหมดดีกว่า เฮ้ยเขายังไม่ตายเหรอ ช่วยไม่ได้ว่ะเลือดไม่พอครับ ให้เขาช่วยกันเอง ผมไปก่อนนะเลือดไม่พอจริงว่ะ เลือดไม่พอครับ ถ้าเลือดพอผมไม่ช่วยแล้วจริง มันมีสิทธิ์ตายสูงครับ จะไม่ได้ครับเขายังตายแบบมีเกียรติเพราะว่า เขาเนี่ยจะเหมือนเขาเป็นคานเสียสละนะครับ ขนาดผมยังเคยเสียสละเลย แม่งกูล่อให้แบบหืมล่อแบบหืมกูเกือบกูตายอ่ะ ให้เปิดเยอะแม่งได้แต้มใหญ่เลยโอ้โหแรงมากเลย แนะนำนะถ้า perk อย่างเงี้ยครับผม เลือก perk ตาม ว่าเนี่ย ดีสุดเว้ย ไอ้เพราะสมัยนี้คนแม่งเล่น Trapper เยอะนะในเกมนะ แม่งเล่น Trapper เป็นคุณเลยหาย <laughs> ก็ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็จะติดตามนะก็ใครอยากให้ผมเล่นอีกนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแมวกดขี้กดหมากดหมูกดหมู ของกูโอเคช่างมันเถอะครับ อย่าไปสนใจคำที่กูพูดเลยตอนนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยว